สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาชมการทำงานของตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับว่าทำงานยังไงครับมีสองแบบให้ดูครับแบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่ควบคุมอุณหภูมิได้แล้วก็แบบที่สองตัวสีดำเนี่ยเป็นแบบที่ต่อตรงตัว พัดลมเนี่ยเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับเรามาดูความแตกต่างครับตู้แรกตู้ตัวนี้นะครับ ตู้ตัวนี้ติดตั้งตัวควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับ โดยตั้งค่าเนี่ยผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบสาม ถ้าอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบห้า เนี่ยพัดลมจะเริ่มทำงานเพื่อระบายความชื้นที่อยู่ในห้องออกนะครับแล้วก็อุณหภูมิลดลงมาถึง ห้าสิบสาม เนี่ยตัวพัดลมก็จะตัดการทำงานเพื่อรักษาอุณหภูมิภายในเนี่ยให้มันคงที่อยู่ระหว่าง ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า จริงๆแล้วเนี่ย มันตั้งได้ได้ได้แล้วแต่เราครับเราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับหกสิบ องศาหรือ สี่สิบ องศาก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนตู้อีกตู้หนึ่งเนี่ยเราต่อตัวนี้ครับแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับพัดลมโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้ามีพระอาทิตย์ขึ้นมาหรือว่ามีแสงแดดขึ้นมาเนี่ยตัวพัดลมก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ ข้อดีข้อเสียของสองตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับตัวนี้ การทำงานไม่ซับซ้อนนะครับตัวสีดำเนี่ย ก็เมื่อมีแสงแดดขึ้นมาก็ทำงานได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ ผู้ใช้งานต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าไม่ใช่ว่าแสงอาทิตย์เกิดขึ้นมีมีดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วจะทำงานได้เลยทันทีเพราะว่าต้องรอให้อุณหภูมิถึงจุดที่เราตั้งค่าไว้ก่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้ร่วมในการทดลองก็จะมีตัววัดค่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตรงนี้ ก็จะอ่านค่าออกมาเป็นหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรครับเจ็ดร้อยสามสิบอันนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ได้ค่าประมาณนี้ถ้าเที่ยงเนี่ยอยู่ที่ราวๆถ้าสูงสุดก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็วัดค่าอุณหภูมิในตู้อบแห้งเราจะเห็นว่าตัวนี้ข้างบนเนี่ยแถวบนนะครับหกสิบองศานี่คือตัวตู้อบตัวเล็กนะครับที่ควบคุมอุณหภูมิได้ ส่วนตัว อ้าวเลยละนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยนะครับ ห้าสิบองศาเนี่ยนะครับเป็นตู้ตัวสีดำ ก็คือตู้ตัวนี้ เราจะเห็นว่าอุณหภูมิของสองตู้นี้มีความแตกต่างกันเพราะว่า ตู้หนึ่งเนี่ยต่อโดยตรงนะครับอีกตู้หนึ่งเนี่ย มีการควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับ ทีนี้หลักการทำงานของตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือว่า พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย จะผ่านกระจกลงไปครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นสั้นนะครับคลื่นอินฟราเรดผ่านลงไปทีนี้พอกลายเป็นความร้อนเนี่ยก็จะกลายเป็นเป็นคลื่นยาวนะครับ แล้วไม่สามารถออกมาผ่านกระจกได้ก็จะสะสมความร้อนเรียกว่า greenhouse effect เป็นปฏิกิริยาเขาเรียกว่าสภาวะเรือนกระจกนะครับสภาวะเรือนกระจกเหมือนที่เราไปนั่งในรถนั่นแหละครับร้อนๆทีนี้อุณหภูมิความแตกต่างระหว่างข้างนอกกับข้างใน นะอยากจะให้เห็นข้างนอกข้างในถ้าในตู้อบอุณหภูมิประมาณหกสิบองศาแต่ข้างนอกประมาณสามสิบสององศาก็ต่างกันเกือบสามสิบองศานะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม ผลิตภัณฑ์ที่ตากในตู้อบแห้งเนี่ยถึงแห้งเร็วกว่าผลิตภัณฑ์ที่ตากภายนอกโดยตรงก็คือตากบนกระด้งหรือตากข้างนอกเนี่ย ก็จะแห้งช้ากว่านะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่อยู่ ข้างในตู้อบมันสูงกว่าทำให้น้ำที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวพัดลมที่เป็นพัดลมระบายอากาศเนี่ยช่วย ดึงเอาความชื้นที่อยู่ในตู้อบออกมานะครับทำให้ผลิตภัณฑ์นั้น เอาความชื้นออกมาจากเนื้อของวัสดุได้ ได้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับพัดลมเริ่มทำงานที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศานะครับ ตรงนี้ นะครับพัดลมก็จะเริ่มทำงาน ก็ ขอรีวิวการทำงานไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะต้อง ทักมาคุยกันก็ได้นะครับผมสวัสดีครับ